เลยขึ้นมาแบบไลฟ์หน่อยหมายถึงว่าแสงอะสวยดีนะคะ Let me show you how proud I am to be you. Must just enough for my fault. Just wanna get for you, good for you. Oh, oh. อ๋อมีแต่คนเข้ามาแต่ว่าไม่มีคนคุยด้วยแปลว่าอะไรอ่ะ พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ หนูแวะมาแป๊บหนึ่งนะคะ หนูแค่มา test ดูว่าเออถ้าจัดไฟอย่างเงี้ยในห้องตัวเองขึ้นมาจริงๆก็น่าจะสวยมากอยู่นะ สาวผมแดง <laughs> เออจริงผมแดง คิดอยู่ว่าจะไปย้อมให้มันแดงขึ้นกว่านี้อีกไหม <laughs> คือเพราะว่าตอนเนี้ยมันแดงแบบว่าด่างๆอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าหนูไปเดินแบบมาใช่ไหม แล้วเขาก็แบบว่า นั่นแหละ เหมือนแบบกัดตรงเนี้ยหนูไปอ่ะ มันอาจจะต้องไปแก้นิดหน่อยหรือเปล่าถึงจะแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย Just X O หนูอะเราลองส่องจมูกตัวเองข้างในดูอะคือแบบจมูกบวมมากเลยอะข้างในนะ เป็นไซนัสปะเนี่ย จมูกบวมมากเลยทุกคน จะบ้าตายแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องร้องเพลงด้วยนะคะ ใครเนี่ยจะมาพรุ่งนี้นะ มาหาหนูได้นะทุกคน เชฟตุนเลอปารีสนะคะ สวัสดีค่ะ Let me show you how proud I am to be you. อันนี้แต่น่าสนอืมจริงหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นขนตาที่ได้มาจากการแต่งหน้าเมื่อวานแล้วเราก็จุบเขามาเลยคือสวยอะคือมันแบบโตอินมากทุกคนฉันชอบ Let me show you how proud I am to be you. My fault. ขอของขวัญได้หน่อยได้ไหมทุกคน อยากได้ของขวัญก่อนไปทำงานว่าไงจ๊ะ พี่พี่มาหาหนูหน่อยได้ไหมพรุ่งนี้นะคะ มี meeting ด้วยนะ ก็คือสี่ห้าศูนย์เท่านั้น meeting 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 แบบว่าซีรีส์แล้วก็มีหนูอยู่ในนั้น Let me show you how proud I am to be you. พี่เจสวัสดีค่ะฟืบฟืบฟืบ ถ้าสมมติว่าไปซื้อไฟมาแล้วแบบเป็นไฟแบบยิงข้างหลังเนี้ยน่าจะสวย ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะไปตัดงานครับ อันนี้แวะมาแบบ แวะมาแป๊บเดียวเลยไม่ได้แชร์ลงด้อมนะคะ แวะมาแป๊บหนึ่ง มาแบบว่ามา test แสง test อะไร พี่นายขอบคุณนะคะ ทุกคนคะฝากส่งของขวัญให้ชาชมหน่อยได้ไหม จะได้แบบมีค่าขนมไงพรุ่งนี้ เป็นค่าขนมวันคริสต์มาส ใครยังไม่ให้ค่าขนมวันคริสต์มาสส่งขวัญมาวันนี้ นี่คือการปล้น เฮ้ยเพลงนี้มันอยู่ในหัวฉันตลอดเลยเพลง Good for You ของ Selena Gomez นะทุกคน รู้สึกว่าช่วงนี้ตาไม่เท่ากันหรือว่าติดตาไม่เท่ากันวันนี้ พี่อาร์มี่สวัสดีค่ะ รู้สึกว่าเสียงดี <laughs> ก็ไม่อยู่บ้านไม่ได้อยู่บ้านตัวเองก็เป็นอย่างนี้แหละ มาถ่ายงานเนี่ยแล้วก็เป็นแบบ เอิ่มถ่ายที่โรงแรมนะคะทุกคน แล้วคือเราก็ได้นอนที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านตัวเองไง มันก็เสียงดี ค่อนข้างดีมาก ถึงมากที่สุด Let me show you how to มา test มา test test เฉยๆเดี๋ยวจะลงไปเล่น นู่นนี่นั่น พี่นนท์สวัสดีค่ะ น่ารักก็ไม่มีใครให้ของขวัญหนูเลย พรุ่งนี้คริสต์มาสแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชมชอบมากเพราะว่าอากาศดีมาก เออเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะเป็นไซนัสหรืออะไรสักอย่างแน่เลยเพราะว่าแบบส่องจมูกตัวเองใช่ไหมแล้วข้างเนี้ยปิดแบบอย่างเงี้ยเลยอะ อย่างเงี้ยเลย แบบบวมแล้วก็แบบปิดอย่างเงี้ยอยู่ข้างในอะก็เลยไม่รู้เหมือนกันคืออาจจะแพ้อากาศหรอหรือยังไงไม่ทราบได้แต่ว่า นะ ถูกต้องค่ะเปลี่ยนที่นอน เพราะว่างานคือโรงแรมค่ะ ถ่ายโรงแรมนะคะวันนี้ ก็นอนที่โรงแรมด้วย ชอบมากเวลาได้งานแบบว่านอกบ้าน หนูชอบแบบเปลี่ยนที่นอน <laughs> เปลี่ยนที่นอนแบบ เออไม่รู้อะเหมือนแบบได้ได้ create energy ต่างๆ ไฟด้านหลังด้วยใช่ใช่ เรามาตั้งดูเล่นๆเพราะที่นี่มันมีไฟ ด้านหลังด้วยไงทุกคน เกี่ยวอ่ะทำให้ภาพชัดอ่ะ มีไฟข้างหน้าด้วยแล้วก็มีไฟข้างหลังด้วยค่ะวันนี้ <laughs> ทุกคนคะหนูไปแล้วนะหนูมามาเทสไฟเฉยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปอัดคลิป ไปแหละ